วันนี้ก็มาพบกันนะครับที่แยกกระสังนะครับแต่มันเป็นของวันอาทิตย์นะครับ นะครับชุดก่อนนะครับมันจะเป็นของวันพุธนะครับวันนี้วันอาทิตย์นี่ สินค้าจะดูเยอะกว่าวันพุธนิดหนึ่งนะครับ เราจะพาแฟนเพจทุกท่านนะครับ เยี่ยมชมสินค้าเหมือนเดิมนะครับสินค้าที่เป็นอาหารการกินอะไรต่างๆนะครับก็จะเป็นลักษณะให้พี่น้องได้ชมกันคร่าวๆนะครับเดี๋ยวตามมาครับ
รถไฟผ่านนางหายไปกับราง รถไฟ สายตาอะไร คนโบกไปให้การอำลา เสียงล้อรถ
ชูชิโอ้โหเจ้านี้ครับดัง นะครับดังมากนะครับในเจ้านี้นะครับนี่วันนี้เสียดายนะครับปกติแล้วถ้ามาคนเดียวขายดี นะครับวันนี้ภรรยามาด้วยก็อาจจะดูแกหงอยๆนิดนึงนะครับก็ชิ้นเท่าไหร่ครับ5 บาทชิ้นละ5 บาทนะครับโอ้นี่นะครับลูกค้าครับมีชูชิมีหลายอย่างนะครับมี ยาโกะอะไรนะ โอ้นี่ผมไม่ใช่ญี่ปุ่นเนาะนะครับวันนี้นี่ มาอยู่ได้กี่ปีแล้วครับ นะมาอยู่ที่นี่ได้กี่ปีแล้วครับ
10 กว่าปี
10 กว่าปีเลยนะครับโอ้มีลูกกี่คนมีเมียกี่คน
คนเขามีคนเดียว
คนเดียวเนาะครับเนาะครับครับดีแล้วครับดีแล้วครับครับครับ ครับนี่ผมชอบอย่างนี้แหละครับ นะครับร้านยายฝน นะครับโอ้โหนะครับร้านอลังการมากครับนี่แกก็ หากินสองคนตายาย
สวยนะคะ
นะครับที่นี่นะครับนี่นะครับครับ
ลูกค้าก็สวยค่ะ
ครับนั่นนะครับ
บอกว่ายายนี่ลูกค้าหาไม่เจอนะคะ
ครับยายฝน
เรื่องอะไรคะพี่
นะครับ นี่นะครับ ยายฝนมีอะไรบ้างยายมีปลาแบบไหนบ้างยาย
มีปลาหมอค่ะ
อ๋อปลาหมออันนี้กิโลเท่าไหร่ยาย
มีไข่ด้วยนะคะ ปลาหมอโล120จ้ะ
120เนาะนะครับแล้วพวกปลานี่แหละครับปลานิลปลาตะเพียนนี่แหละยายนะครับเนี่ยนะครับทางนู้นเราจะโอ้โหย่างครับเต็มเตา2 เตา3 เตานั่นนะครับนี่ทำ2 คนแค่นี้แหละครับตายาย
แม่ตายาย
นะครับนี่ครับ
ต้องมีเพิ่มไหมคะต้องหาเพิ่มไหมคะ
ครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาชมนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ยายอันนี้20 บาทนี่ยาย
20ค่ะ 20 ปลาดุกย่างอร่อยนะคะไม่คาวจ้า
20นะยายเนาะ ปลาดุกย่างอร่อยโอ้อันนี้60นี่หมายถึงยังไงยาย
กองหนึ่งพี่ขาวค่ะใช่ค่ะกองละครึ่งกิโลไปเลยจ้ะ
ก องหนึ่ง นะครับ อ้าว นะครับอันนี้ก็
100 บาทมีผักมีน้ำจิ้มนะคะ
100 บาทนะครับอ๋อมีผักแถมเนาะยายเนาะ
มีแถมค่ะจัดไม่ทันค่ะจัดไม่ทัน
จัดไม่ทันนะครับยายโอ้ยาย
มีแถมมีน้ำจิ้มมีผักค่ะอย่างนี้เลย
อายุเยอะแล้วอย่างนี้แหละครับยายเอ้ยมันก็เงงงงเป็นธรรมดา
100 บาทได้ไหม
นะครับอ้าว
เร็วเลยค่ะพี่
นี่นะครับนี่ร้านยาย
ขอบคุณมากค่ะ
สินค้า กุ้งทอดกรอบเนาะครับทีนี้อันนี้นะครับยกอย่างนี้ยังไงครับ
อย่างนี้3 แผ่น 50ครับ
นี่ครับ50 บาท3 แผ่น3 แผ่นพี่น้อง
ครับผม
ครับ50 บาท
20ครับ
แผ่นเดียวเนาะอันนี้เนาะแผ่นเดียว20เนาะ
ครับผม
ครับนี่แผ่นเดียว20 บาทนะครับชื่อร้านอะไรใช่
สสกุ้งทอด
โอ้นี่ครับชื่อร้านซอสอเนาะโอ้ซอสอนี่เรายังไงมันความหมายของมันยังไงครับ
ทำไม
ยังไงนะ ฮะ ฮะ
ความหมายก็เป็นชื่อครับ
อ๋อเป็นชื่อนะครับอ๋อ
เป็นชื่อของพี่สาว
มันไม่ใช่สมาชิกสภาผู้แทนอะไรไม่ใช่หรอเนาะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
มันสสนี่มันเป็นลักษณะที่เรากระเสือกกระสน ใช่ไหม
ก็ประมาณนั้นแหละครับ
อ๋อประมาณนั้นนะครับกรอบดีไหมครับนี่
ครับผม กรอบดีครับ
ครับกุ้งกรอบดีไหม
กรอบดีครับ
นะครับกระเป๋าล่ะครับ
กระเป๋ากรอบ
โอ้กระเป๋าก็กรอบเหมือนกันโนโน <laughs> มาชมปลาทูน็อตปลาทูนะครับเมื่อก่อนทำออนไลน์ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
เขาไม่ใช่เหรอไม่ใช่
ใช่ครับ
ไม่ใช่น็อตออนไลน์นี่
ไม่ใช่ครับ
อ๋อนะครับเป็นน็อตปลาทูเอ้ยทำไมมันตายหมดล่ะ
ตายมันตายหมดแล้วครับ
อ๋อมันตายหมดแล้วเหรอครับนะครับตัวใหญ่เนาะในตัวนี้อันไหน20 บาทครับนี่
อันนี้20 บาทครับสามเข่งวันนี้ปลาไม่ค่อยใหญ่ครับ
โอ้ โอ้ครับนี่ตัวนี้ครับ สามเข่งสามเข่ง
สามเข่ง 50 บาท
สามเข่งอย่างนี้เนาะ50 บาท ครับสามเข่ง50 บาทอย่างนี้50 บาทครับพี่น้อง
วันนี้ปลาไม่ค่อยใหญ่ปลา
นะครับ เนี่ยนะครับนี่จากร้านน็อตปลาทูเนาะ
ครับผม
นะครับไอ้ตัวใหญ่เนาะนี่ตัวใหญ่มากโอ้โห นี่นะครับ อันนี้มันเป็นปลาทูแท้เลยเหรอครับ
ครับปลาทูโอมานปลาทูโอมานมาจากโอมานครับ
ของ โอมานของแท้เลยเนาะเพราะว่าถ้าฝรั่งมาปั๊บฝรั่งมันจะนับเลยเนาะ ครับ one two อย่างนี้เนาะมันยกนิ้วโป้เลยนี่ครับถือว่าแท้นะครับ <laughs> สินค้าหาทานยากเนาะ
ใช่
นะครับมันอยู่สูง
ของสูงค่ะ อาหารเทวดา
นะครับปกติใครเป็นคนขึ้นครับ
นี่ค่ะคน
อ๋อผัวเป็นคนขึ้นนี่
น้องชายค่ะ
อ๋อไม่ใช่อ๋อน้องชายเหรอครับโอ้แต่สามีขึ้นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ <laughs> น้ำหนักเกิน
อ๋อ อ๋อสามีไม่เคยขึ้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ไม่ได้
อย่างเดียว
อ๋อครับ
ฟันมือฟัน
อ๋อฟันเหรออย่างดีนะ
มือฟันอย่าง
ก็อย่างดีแกฟันเป็นเนาะนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ กี่บาทนี่
อาหารเทวดา50 บาท
50นี่นะอู้นี่ครับพี่น้อง50 บาทดูสิครับ นี่กว่าจะได้พี่น้องครับนี่ต้องไปตะปีนขึ้นมาเสร็จแล้วก็ต้องมานะครับ อย่างนี้อีกนะครับ อันนี้ก็ถือว่า มันไม่ใช่มีเบาบ่อยเนาะ
ใช่
นะครับ มันก็จะเป็นช่วงของมัน
มาก
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นช่วงนี้ช่วงแบบนี้ ก็จะมีมาขายที่ตลาดนัดของเรานะครับ เดี๋ยวยังไงแฟนเพจอย่าลืมนะครับ ที่สี่แยกกระสังวันอาทิตย์ มันมีอาหารการกินแบบบ้านๆเนี่ยนะครับ พี่น้องครับเยอะแยะมากมาย แบบบ้านๆนะครับ ไม่ใช่แบบพื้นบ้าน
ตามฤดูกาล
นะครับ ถ้าพื้นบ้านมันกินไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต่ำเนาะนะครับ อันนี้แบบบ้านๆนะครับ
50
3 กระสอบ50พี่น้องเอ๋ยดูเถอะดีไหม นี่นะครับ50 บาท3 กระสอบนะครับ จากขนมหวานแม่มิ้น เนี่ยนะครับมีหลายอย่างครับ ออกแบบสไตล์แบบบ้านๆเรา นะครับ อร่อยมากครับพี่น้องครับนี่ดูครับลูกค้าติดตลอดเลย นะครับ ต้องมาตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ แยกกระสัง นะครับ ที่นี่นะครับ วันอาทิตย์และก็วันพุธเนาะมาเนาะ นะครับ ทั้งอาทิตย์และพุธนะครับนี่ขนมหวานตรงนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ อยู่บริเวณนี้แหละครับ บริเวณแยกๆนี่แหละนะครับ ครับคอยติดตามกันนะครับ เดี๋ยวพากันมาชมร้านของจอห์นดอสัน นะครับ หลายท่านอาจจะได้ยินเสียงนะครับ อยาก ได้เห็นภาพนะครับนักร้องนะครับที่เป็นนักร้องประจำในตลาดนัดเรานะครับเราก็จะได้แนะนำทางด้านร้านนะครับนี่ของภรรยาเขานะครับก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับ พวกถุงหิ้วถุงร้อนถุงเย็น นะครับแล้วก็มีพวกอะไรนี่นะครับที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเครื่องปรุงนะครับแล้วก็ ที่เด็ดๆเลยนะครับเด็ดๆเลยก็คือนี่นะครับไข่ นะครับเป็นไข่สดไข่เป็ดไข่ไก่นี่นะครับนี่ภรรยาครับวาสนาดี นะครับเป็นคนวาสนาดีนะครับเพราะว่า มนุษย์บางคนนี่นะครับเกิดมาจนตายยังไม่เคยได้คำไข่
ไข่เลย
ไม่ได้จับเลย
จับทุกวัน
นี่จับทุกวันนะครับแต่บางคนนี่ครับเกิดแล้วจนตายไม่เคยได้จับไข่เลยก็มีเนาะ
ใช่
นี่ถือวาสนาดีครับนี่นะครับเมียของพี่จรครับ ชมร้าน ผลไม้นะครับเป็นผลไม้บ๊วยเนาะนะครับ
บ๊วยกับผลไม้สด
นี่ 20นะครับอันนี้เป็นอะไรครับนี่ฝรั่ง
ฝรั่งจ้า
ครับเป็นฝรั่งนะครับเป็นถุงอย่างนี้ก็มีเนาะนี่70 50นะครับแล้วก็จะมีพวกนี้ก็หลายหลายอย่างนะครับ ครับชื่อร้านอะไรจ๊ะ
ที่ผลไม้
ที่ผลไม้แช่บวยนะครับอยู่แยกกระสังเหมือนกันนะครับวันนี้ พาบรรดาแฟนเพจนะครับมาชมสินค้าที่แยกกระสังกันนะครับตลาดของเราแยกกระสังก็จะเป็นสไตล์ออกแบบอย่างนี้แบบกึ่งๆบ้านๆนิดหนึ่งนะครับแต่ก็อาหารการกินที่นี่ก็ถือว่าสุดยอดครับถูกมากๆนะครับเพราะว่าแม่ค้าก็จำหน่ายขายกันในราคาที่เป็นลักษณะยุติธรรมนะครับแนะนำขนมโบราณ นะครับแต่จะเป็นสูตรใหม่แล้วครับสูตรทันสมัยแล้วนะครับมีขนมฝักบัว นะครับชื่อร้านแม่รานเนาะ
อันนี้ก็ทัน จ้า
นะครับ นางเล็ดกระสอบเท่าไหร่แม่ราน
25ค่ะ
กระสอบ25 บาท เมื่อก่อนขายดีไหมเมื่อก่อน
ขายดี
ขายดีตอนที่สมัยเป็นนอสอเล็ด นะครับสมัยนั้นแกบอกว่าตอนสมัยนอสอเล็ดขายดีมากครับพอแกมามีครอบครัวแต่งงานเป็นนางเล็ดขายไม่ค่อยออกเนาะ
ขายออกจะขายออกยาก
ครับ ออกยากเนาะครับไม่ถ้าอย่างนี้เป็นนอสอเล็ดดีกว่าเนาะ
จ้า
นะครับไม่น่ามาเป็นนางเล็ดเลยเนาะ นะครับนี่นะครับ ครับพี่น้องครับ นี่แม่รานนะครับ ปรัตนะครับสุรัต นะครับ
น่าเท่าไหร่ก่อน
นะครับนี่ทางไก่ทอด
ฮะ
ผู้เดี๋ยวจะให้พี่น้องมาชมชิ้นใหญ่นะครับเดี๋ยวแต่ลูกค้าแกเยอะเนาะ นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องนะครับมาชมร้าน
แซ่บแซ่บจ้ามาอุดหนุนนะจ้า
ป้าสุรัตน์ นี่แซ่บมากนะครับนี่
อุดหนุนจ้าฮ้อนๆจ้า
นะครับนี่ ครับไก่เช็คไก่เช็ค นี่เอา
อร่อยนะคะอุดหนุนได้ค่ะ
นี่ มีเนี่ยเป็น อย่างนี้ครับ10 บาท อันนี้เท่าไหร่นี่20 บาทเนาะ20 บาทมันจะมี20 บาท นี่นะครับ นี่นะ20 10 บาทนะครับประมาณนี้ครับเป็นผักคะน้าอย่างเงี้ย นะครับ10 บาทนะครับประหยัดนะครับที่นี่นะครับอันนี้นะครับนี่20 บาทนะครับชิ้นใหญ่ๆนะครับนี่จะมีหลายอย่างเลยครับนี่มีพวก กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบหลายอย่างเนาะป้าเนาะใช่ไหมป้า ครับนี่มีเยอะแยะเลยอันนี้มะเขือสีม่วงนะครับ อันนี้มะเขือนี้ก็โอ้โหป้าไปได้มาจากไหนป้า ฮะ
จากตลาด
จากตลาดเหรอครับทำไมมันดูยาวแต่ละป้า ฮะ ป้า ครับนะครับเยอะแยะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวทำไปชมนะครับจะพาพี่น้องไปชมร้านอภิมหาโหน่งไก่อบโอ่งราชา มหาโหน่งที่นี่นะครับไก่อบโอ่งโอ้โหเยอะมากครับเดี๋ยวพาไปชมนะกันครับร้านอภิมหาโหน่ง ไก่อบโอ่งอันนี้โอ้ฉายาแกเยอะนะครับมีฉายาราชา อะไรอีกนะ อภิมหาโหน่งไก่อบโอ่งนะครับโอ้นี่นะครับคนนี้นะครับพี่น้องครับอยากจะแนะนำนะครับคือคนนี้มาอยู่กับผมนี่เกือบ20กว่าปีแล้วเนาะอยู่ตั้งแต่ไม่มีอะไรเนาะ
ครับผม
ครับทุกวันนี้ยังไงครับ
หมดทุกอย่างครับ
โอ้ครับอะไรก็ไม่มีเนาะ
หมดทุกอย่าง
ครับโอ้ ครับนี่ครับอยู่แต่แกยังไม่มีอะไรนะครับ
ครับผม
จนทุกวันนี้อะไรก็ไม่มี
ไม่มีทุกอย่างครับไม่มีสักอย่างเลยครับ
อ๋อ ไม่มีแล้วเหรอครับ
หมดเลยครับผม
โอ้นะครับ ครับ ครับนี่อภิมหาโหน่งนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะให้บรรดา แฟนเพจทุกท่านนะครับก็ เดินชมไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะให้ช่างภาพของเรานะครับเก็บภาพไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าที่จริงแล้วมันเยอะนะครับโดยเฉพาะสินค้าอาหารการกินนะครับแล้วก็มันมีอะไรต่อมีอะไรอีกมากมายนะครับเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ นะครับของใช้อะไรต่อมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่นำมาจำหน่ายที่นี่ นะครับมันมีมากมายนะครับจนที่เราบรรยาย ถ้าบรรยายนะครับอันนี้ก็ทั้งวันนะครับก็คือไม่จบแน่นอนนะครับยังไงพี่น้อง นะครับ ติดตามนะครับทางเพจกันแล้วกันนะครับเพจ YouTube คุณขาวคลองถมนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับ